หนองไม้ครับ หลายหนองครับมีหลายหนอง
เลี้ยงปลาเป็นหมื่นตัวแต่มีปลาตัวเดียวนะครับ
นี่ครับแบกแงะคนละผืนคนละผืนนะครับ
แหไม่หมานนึกว่าคนตึกปลาครับ
นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วครับนี่ครับ
คนไทยคนไทยออกอย่างเดียว
ไม่นี่บอกมันมันยากใช่ไหมไม่ไม่
นี่เด้ปลาปากล้วนๆเลยนี่
อ่ะ อ่ะ
นี่ครับเอาเปลี่ยนเสี้ยนไหมครับ แหแหไม้เสี้ยนไหมครับ
โอ้ยได้แล้ว น่าเชื่อถือ
เสี้ยน เสี้ยนมันว่านามาเดินทางมาไกลโพดปิด เดินทางมาจากภาคใต้ปิดแน่ วานด้วยปลา นี่ปลาจะสวบขาไปเลยครับนี่ครับ
เอาลงอีกเอาลงเอาลง
นี่ครับ
บ่ได้ก็ปวด
เอาแล้วเพิ่นสิกินจ่อๆนี่นะครับนี่ครับสิวานน้องขาเพิ่นนี่บ่จักนี่เบิ่งนี่
ปลาหูรุดกูมาวะ เดี๋ยวถามจ่อปลาหูรุดมานำก่อน รอปลาปึงมานำ
อู้
โอ้ปลาปึงเขาล่ะ ตัวปลาปากแตกซ่าได้หวาน อย่าเอาไปไกลนะอย่าเอาไปไกลนะอย่าเอากินจ่อๆนี่
อืมวานน้องขานี่
กูมาวะ
เอาแล้วเพิ่นสิเอาก่อนเด้อน่ะ
โอ้สวบกัน
ผู้หนึงก็ฟาดปลาเพิ่น
วาน
ผู้หนึงก็ ปลามาเต็มอยู่
จักสิเอามองไหนเอาเอา เอาเด้อครับ
โอ้โอ้ เดี๋ยวรอปลาปึงก่อนบ่เห็นปลาปึงนี่
เอาเอาเอามันจิไปก่อน
เอาอยู่อยู่หัวหันอีกนะ ของเก่านี่ละเออ
เดี๋ยวครับปลา
เอาได้
ปลาเตรียมสาย
บ่บ่เอาเอาผืนเดียวพอขาดปลดออก
เอาโอ้ยตัวนี้ไม่ได้ปลดยากเลยนี่
เออตอนนั้นไม่ได้ปลดเด้
เดี๋ยวแต่
เออ
วานเลยลุง เอาลุงเอาเลย เออ
รวมกันได้
ปล่อยเลยลุงปล่อยเลย
รวมกันเลย
ขี่หัวไปเลยครับ
เออ เอาแหไฟสิมันกว่ากันมาเดือนนี่ครับ
ปลาหูดูได้บ่เนาะ
ปลาอยู่เทิงแหไปครับ
พูดปลาลอยเรื่องมาเหยื่ออีกต่างหากครับ
โอ้ได้บ่เนาะโอ้ยตะนุยเอ้ย
พูดครับเอา
ยันบ่ได้อยู่
ได้ได้
รับซับซ้อนกัน
นั่นดินั่นดิ
บ่ข่อยไปได้ยัง
นั่นดินั่นดิ้
เอ ยครับปลาเอา
ได้จักตัว
เอา เอาข้ายังเนาะ
โอ้ยฆ่ากันอยู่พี่ โอ้บ่ไหลเลยปลาหูรุดบ่เข้าเอ้า
นี่
ปดปดปด
นี่ครับ
โอ้ยหัวปลาเกียงเข้ามานี่ยามไหนเนาะ
โอเคครับเพราะอะไรครับเดี๋ยวเอาไม้ครับเพิ่นว่า
ยังไง
ปลาปากก็ผู้ก่อยเลย
ปลาหูรุดมันบ่เข้ามาอยู่นี่นี่บ่หูปลาหูรุดต้มก็ดีเออ
เดี๋ยวไป เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่ง แหนี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งแหนี่ว่าสิมันบ่มัน
แหพี่เต็มเต็ม
เอาเบิ่ง
เต็มเต็มครับผู้ลานนักอึ่งโตนเลย
ได้ปลาหูรุดอยู่บ่
โมโหกัน
พูดครับปลาปากโอ้ตรงใหญ่นะครับพูด เอ
โอ้ยถือตัวนึงก็ไป
อนี่แหงคาครับเผาหลายนะครับพูด โอ้นี่ที่เด็ดกว่าครับฟังนี่ ขนาดเพิ่นบ้านเทิงเหมือนมันหนี มันหนีมาเข่าผีเวิดพี่ เต้นคุบเข็บคุบเข็บอยู่เว้ย
เอาก็ต้องเลือกไปมองตัวใหญ่
นี่ เดี๋ยว
อุ้ยมันสิขาดเลยปลดนี่กัน
หยิบตัวหน่อยโยนโยน มาหยิบตัวหน่อยโยนมีมีมี
สิมีเอาโยนลงแน่นี่มันหยิบปลาหน่อยโยนลงสาแน่นี่ นี่ครับโอ้โอ้ปลาตรงไงนะครับนี่ เอานี่นี่
เอาตัวนวลหน่อยๆโยนลงไป
ตัวนี้หน่อยเออ
วันวันจันทร์
เออเอาลงไป นั่นต้นเอาไว้เลยเหรอม้วนที่เหลือ
พอละ
นี่ละนี่ละ มีเดี๋ยวป้านี่เอาเอาอยู่วะนี่เอา
เอา
เอาเอาเอา
ต้องการปลาตัวนี้ได้นี่
บ่
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปว่านอีกรอบคนละบาท ก็อีกคนละบาทพ่อ
เดี๋ยว